Tech Time รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว ปัจจุบันนี้กระแส Selfie มาแรงมากๆนะคะ ไม่ว่าใครๆก็ต้องแชะภาพ Selfie เพื่ออวดชีวิตประจำวัน แล้วก็ตีแผ่ว่าวันนี้ฉันได้ไปเจออะไรมาบ้าง แต่รู้หรือเปล่าว่าการถ่าย Selfie ให้ดีนั้น นอกจากจะต้องเลือกกล้องมือถือดีๆแล้ว เรายังจะต้องมีวิธีในการโพสต์ จัดภาพจัดมุมอีกด้วย ส่วนจะมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ภาพ Selfie ของเรา cool ขึ้นมาได้ เดี๋ยววันนี้มาติดตามกันใน Tech Time ค่ะ สำหรับ trick แรกเลยค่ะก็คือการเอียงคอหามุมกล้อง คนเราจะสวยที่มุมแล้วก็องศาแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นคุณเองนั่นแหละจะรู้ว่าองศาไหนเป๊ะที่สุดสำหรับตัวคุณ แต่ถ้าองศาทั่วไปที่นิยมกันเลยก็คือเฉียง สี่สิบห้า องศา เพราะว่าจะทำให้หน้าดูเรียวมากขึ้น และก็จะทำให้เห็นตัวโครงหน้าเช่นตัวสันจมูกหรือว่าตัวโครงแก้มก็จะช่วยให้หน้าโดดเด่นยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่สองเมื่อหามุมได้แล้ว ยกมือถือขึ้นไปอีกนิดนึง แนะนำนะคะให้เป็นมุมกดลงมา เพราะว่าจะทำให้หน้าของเราเรียวแล้วก็เล็กขึ้น แต่กระนั้นมุมกดนี้ไม่แนะนำให้ใช้กับการหันหน้า เก้าสิบ องศา เพราะอาจจะทำให้เห็นเหนียงเบาๆ ดังนั้นค่ะ ต้องกดอย่างถูกวิธี กดลงมาเบาๆ ใช้ตาจิกกล้อง เพียงเท่านี้ก็สวยได้แล้วล่ะค่ะ อย่างที่สามที่ต้องทำนะคะ คือนอกจากมุมจะได้ แสงก็ต้องดีด้วย คำว่าแสงดีหมายถึงแสงธรรมชาติจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ จะทำให้ผิวของเราดูขาวดูโกลว์แล้วก็ทำให้ผมลิป หรือว่าเครื่องสำอางต่างๆบนใบหน้าเนี่ยสวยขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งแสงจากธรรมชาติในบ้านเราหาได้ง่ายมากค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนด้วย เอาไปยืนกลางแดดก็ได้รูปที่สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่อาจจะได้เหงื่อมาด้วย แต่กระนั้นถ้าเกิดว่าไม่อยากออกไปยืนกลางแจ้ง การเปิดหน้าต่าง การเปิดม่าน รับแสงจากในบ้านก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยได้เช่นกันค่ะ ข้อสี่ ใช้แอปเป็นตัวช่วยแอป สำหรับแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะมีหลากหลายที่จะมาช่วยในการปรับแต่งภาพ Selfie ของเราให้เป๊ะยิ่งขึ้น อย่างบางคนต้องถ่ายรูป Selfie ในวันที่แบบสิวขึ้นอะคอนซีลเลอร์โปะก็แล้วอะไรก็แล้วมันไม่ช่วยทำอย่างไร ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้ใช้แอปค่ะ ปัจจุบันนี้มีแอปพลิเคชันหลากหลายนะคะ ที่จะใช้ในการช่วยปรับแต่งหลังจากการถ่ายภาพไปแล้ว ยกตัวอย่างเช่น Camera สามหกศูนย์ Camera Photo Wonder หรือถ้าเกิดว่าใครอยากแต่งให้ดู art art มีการเพิ่มมิติ มีการปรับ white balance ก็ลองใช้ Snapseed ก็ได้อีกตัวหนึ่งค่ะ อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้เนี่ย Smartphone หลาย ๆ รุ่นค่ะ เริ่มเพิ่มฟีเจอร์ของกล้องมือถือตัวเอง ให้สามารถปรับแต่งภาพได้ก่อนถ่ายจริงทำให้เราสามารถเห็นสิ่งที่เราอยากจะเป็นได้แบบเรียลไทม์เช่นทำให้ตาโตขึ้น หน้าเรียวขึ้น หรือว่าผิวขาวขึ้น นอกจากนี้ในบางรุ่นก็จะเป็นฟีเจอร์ของการ edit หรือว่าแก้ไขภาพหลังการถ่ายด้วยค่ะ เคยสังเกตไหมคะว่าทำไมเราทำทุกอย่างตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ถูกต้องหมดแล้ว มันถึงไม่สวย ทำไมถ่ายออกมาแล้วดูตัวตันๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะ อันเนี้ยอยู่ที่ท่าโพสแล้วค่ะ ท่าโพสเนี่ยจะช่วยแก้ไขสรีระได้ เพราะว่าอย่าลืมว่าแอปพลิเคชันไม่สามารถช่วยเราได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีรูปร่าง เล็กแบบเก่ง คือตัวเตี้ยนิดนึงอะไรอย่างนี้ส่วนสูงมีน้อยพ่อแม่ให้มาใช้สอยประหยัดนะคะ ก็ให้เน้นในการยืดขาค่ะ การยืดขาไขว้ขาไปข้างหน้าจิกเท้าเบาๆ จะทำให้ขาเราดูเรียว แล้วก็ทำให้ตัวดูยาวมากขึ้นนั่นเอง ส่วนสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้ตัวตันๆ จะถ่ายรูปยังไงให้ดูเพรียว วิธีการนะคะก็คือการที่แยกมือออกค่ะ จะเป็นการเท้าเอวก็ได้ หรือว่าจะเป็นการโพสแบบไม่ให้มือติดกับลำตัว ยิ่งติดกับลำตัวเท่าไหร่ยิ่งตันมากเท่านั้นจำไว้นะคะ นอกจากนี้อีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยให้ขาเรียวมากขึ้น ก็คือการไขว้เท้าจิกเท้า หรือว่าการที่เอาขาเนี่ยสลับข้างหนึ่งมาวางไว้ข้างหน้าก็จะทำให้ดูเพรียวมากขึ้นค่ะ สำหรับทริคในการถ่าย Selfie ของเก่งปกติจะใช้ให้คนอื่นถ่ายให้ แล้วก็บอกว่าถ่ายยังไงก็ได้ให้เหมือนฉันไม่ได้สั่งให้แกถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดต้องถ่ายเอง เราก็จะนี่เลยค่ะ เอามือถือขึ้นไป สี่สิบห้า องศากดลงมานิดนึง มี prop นิดนึงจะได้ดูแบบเฮ้ยไม่มีจุดประสงค์ในการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมี prop นิดนึง จิกกล้องค่ะ บิดหน้า ยิ้มมุมปากเบาๆ แล้วก็แชะ แค่นี้แหละก็ได้รูป Selfie ที่สวยเป๊ะละ เนี่ยแหละค่ะก็คือ ห้า ข้อง่ายๆ ที่จะทำให้รูป Selfie ของคุณ cool มากขึ้น ยังไงก็ลองเอาไปทำตามกันดูนะ นอกจากรายการ Tech Time แล้วนะคะ ทาง Droidsans Channel ยังมีเรื่องราวของเทคโนโลยีที่น่าสนใจอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นการรีวิว gadget ต่างๆ รวมถึงรายการ The Battle ด้วย ยังไงติดตามกันได้เลยนะ